ใครที่ตัด Long Wolf cut กันบ้างคะ ลองมาเซตทรงแบบนี้ดูนะ อันนี้จะสอนตั้งแต่ผมเปียกยันผมเป็นทรงเลยนะคะ ตอนที่ผมเปียกสระผมมาเสร็จแล้วเนี่ยจิก็จะเป่านะคะ แบ่งเป็นทีละชั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเป่าค่ะ ถ้าใครมีแปรงที่เป็นม้วนๆนะคะ พยายามยกโคนจากด้านในนะคะ มันจะทำให้ผมพองแล้วก็ดูมี volume นะคะ ตรงด้านหน้านะคะจิกจะทำให้ผมมันพองๆโป่งๆแบบนี้นะคะ เวลาเป่ามันจะได้เหมือนยกโคนนะคะ พอผมแห้งแล้วเนี่ยจิกก็จะฉีดสเปรย์กันความร้อนนะคะ แล้วก็จะเอาแปรงม้วนผมแบบนี้นะคะ มาม้วนผมค่ะ ช่อข้างหน้านะคะ ก็จะม้วนแล้วก็หมุนไปทางด้านหลังตัวเองแบบนี้เลย ส่วนช่อที่เหลือนะคะ ก็จะหมุนเข้าหาตัว ไล่ไปทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะคะ มันก็จะได้เป็น layer ที่งุ้มเข้าหาตัวเองนะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็เป็นชั้นๆเหมือนที่ช่างตัดไว้ให้เลยค่ะ ใครที่อยากให้โคนผมพองกว่านี้นะคะ ก็สามารถเอาแกนม้วนนะคะ ไปม้วนตรงโคนผมได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่นี้ก็จะได้ wolf cut ที่เป็นทรงแบบนี้แล้วค่ะ